ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชา ถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชา ถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามี ชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
มาปะ เออโอ้พี่ก็เถาเหยียบเว้ย
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา ต้องตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอ จากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
โอ้ยเหี้ยขนลุก
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
ไม่มีแล้วเหรอ หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย หมดยังวะ กูเกลียดซูมเข้าไปแล้วเหี้ยพอกูซูมเข้าไปแล้วเดินออกมา หน้าสั้นจัง หมดยังมา
แกะหมุนได้เว้ย
เฮ้อ
เหนื่อยแล้วเก่งยังไม่ขึ้น
ใครไม่มาเลยอะ
ฮะ
ไม่มาเลย
เออ ทำไมอ่ะ ไม่รู้
ทำไมวะ
ติดขัดอะไรสักอย่าง
เหี้ยเสือกเหยียบขี้วัวจัดอะ
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า
อุ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร
ถอยมาถอยมาแล้วก็ดูขี้ด้วย
ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้
ตัวเหยียบขี้อ่ะ
แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน
ระวังนะเหยียบขี้นะถอยมา
ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ
โอ้ยอีกนิดเดียวแหละ ถ้าไม่หันมานี่เหยียบแล้วเนี่ย
ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้
กูยืนตรงนี้แหละเอี้ย
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกลไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปี ที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไร
มันก็เลยไม่เห็นเลยเห็นแต่คนถ่ายรูปข้างหลังหมดเลยเวลาดูอ่ะ
ที่เกิดท้อ แค่มองดูก็มนต์คำสา
โอ้มาถ่ายใกล้ๆดิ
แต่มันก็ไม่ได้ไม่รู้จะพูดว่าไง
จะได้ กำลังใจ จากรูปนั้น
โอ้เสียวเหยียบขี้วัวจ้ะนะ
เป็นรูป
เมื่อกี้เหยียบเข้าไปเยอะเลย
ทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกลไกล
โอเค
เป็นรูปที่
หยุดกันเอง
มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ ขอ ตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่
เองถ่ายไปหมดเลยนะ
ดีของพ่อ
ถ่ายไป
ด้วยความรัก ด้วยภักดี
มาร์ค
ด้วยความรัก คำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
ก็จะบอกว่ากันทางไหนวะ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
สวยงามมากมากมากนะคะ
แบบนึง
ขอให้กองเชียร์แต่ละคณะสีปรบมือให้กับทุกๆคณะสีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการ แข่งขันใช่ไหม